สวัสดีค่ะ โอปอล์ ดารารัตน์นะคะ ตอนนี้เป็นนักลงทุนค่ะ ก็ทำเล่นหุ้นคริปโต แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ตั้งแต่มาเรียนนะคะ ปอเป็นคนที่เรียนคอร์สมาเยอะมากนะคะ หลายคอร์สมาก แล้วก็ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นก็คือ เราจะเหมือนครอบครัวค่ะ เป็นพี่น้องกันเอง แล้วทุกคนสนิทกัน ปอรู้สึกว่าแบบ คือปกติเราไปเรียนค่ะ มันก็จะแบบเรียนอย่างเดียว เหมือนนั่งเรียนเครียดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ที่นี่มันจะผ่อนคลาย พี่น้องกัน แล้วก็ทุกคนสนิทกันมากค่ะ เป็นคอร์สหนึ่งที่น่ามาเรียนมากค่ะ ถ้ามีหลายๆคอร์สให้เลือกเลยนะคะ ที่จะเรียนแบบระยะยาวแบบนี้ค่ะ ปอแนะนำว่า Tomorrow Scaler อะค่ะ เป็นคอร์สหนึ่งที่แบบทุกคนอะที่เป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ามาเรียนค่ะ คือรับรองว่าจะได้อะไรกลับไปแน่นอนค่ะ